วันสุดท้ายแล้วนะคะที่เราจะได้คุยกับผู้ชายที่หลายๆคนกำลังคิดถึงอยู่คุณไท ธนาวุฒิค่ะสวัสดีค่ะต้องบอกว่าเป็นสุภาพบุรุษตัวจริงนะเนี่ยเพราะแบบว่าโอ้โหนี่ให้คนนู้นยืมให้คนนี้ยืมโดยไม่ได้หวังเลยนะว่าคือไม่ได้ให้คือบางคนให้เพราะหวังผลแต่นี่เราให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจใช่ไหม
สวัสดี ครับ ครับถ้าช่วยได้ผมก็ช่วยอยู่แล้วเราผมช่วยได้แต่บางทีไอ้สิ่งที่เขาเอาไปเราบอกว่าถ้าเราช่วยเขาก็จะหายทุกข์
เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคน อืม
แต่เขาไม่คืนเราเราก็กลายเป็นทุกข์
เออนั่นน่ะสิแล้วเคยเวลาที่เราทุกข์เนี่ยเราไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเขาช่วยไหม
โอ้โหผม ขอยากพี่เรื่องจริงผมบางที
อืม
จริงๆคือโดนที่โดนโกงไว้ไม่เหลือตังค์เลยนะแล้วก็ต้องกัดฟันยางแน่นๆนะ
กัดฟันยางแน่น
คือนักมวยอ่ะเวลามันจะถูกน็อกมันต้องกัดฟันยางแน่นๆให้มันมีสติอยู่
ๆอ๋อ เออเออเข้าใจ เออเออ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออสติสำคัญนะคะ
ก็ว่ากันไปพี่โอ้ใคร
อ่า
เอ่ยปากยาก
อืม
จริง
ค่ะ
ผมก็บอกเพื่อนทุกคนนะ ไม่มีใครถ้าเองเป็นข้าน่ะเองไม่ทำอย่างข้าแน่นอน
อืม
ไม่มีใครเหมือนนะ
อืม
แล้วมันก็บอกกันจริง
อืม
แล้วมาทำไมวะผมก็นั่งคุยคุยไปคุยมาอ่ะมึงก็เอาไปซะ
อืม คือเรามันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะให้
แต่เดี๋ยวนี้ผมก็คือตั้งใจแล้วว่าคือช่วยในสิ่งที่เรื่องจำเป็นจริงๆนี่เดือดร้อนจริงๆครับครับ
เออใช่ค่ะ ประสบการณ์หลายๆอย่างจะสอนให้เราเข้มแข็งขึ้น
ครับผม
อ่าแล้วเป็นดูแล้วเป็นผู้ชายสบายๆบ้างไหมคะทำอะไรที่มันสบายๆไหมเวลาที่เราว่าง
โอ้ยผมตัวสบายๆเลยว่าว่างๆผมก็โดดน้ำเล่นไปผมชอบเที่ยว
ๆอ
ต่างจังหวัดื
ม
ถ้าว่างๆครับบางทีตีกอล์ฟบ้างแล้วชอบอยู่ในป่าแต่ชอบไปเที่ยว ป่าเขาๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เวลาผมสบายมันแก้ผ้าโดดน้ำได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแก้ผ้าโดดน้ำได้เออ
เหลือไว้สักหน่อยหนึ่ง
เออแล้วมีอะไรที่เรารักเป็นพิเศษไหมเราต้องสะสมเป็นพิเศษอย่างเสกเขามีกีตาร์ใช่ไหมสะสมกีตาร์พลพลเขาก็สะสมอะไรของเขาไม่รู้จำไม่ได้แล้วตัวอะไรของเขาอะของคุณมีไหม
ครับครับ ครับ ผมก็จริงๆผมชอบหมวกมาก
หมวกอ๋อ
พอมีหมวกแต่ก็โดนเพื่อนขอไปบ้างเจอหมวกไหนสวยนี่ก็จะซื้อ
เอ้า คุณนี่ให้เขาหมดทุกอย่างเลยนะ
<laughs> ก็ว่ากันไปก็ขอก็คือผมเจอหมวกผมจะชอบมาก กีตาร์ผมก็มีนะครับแต่ ก็ซื้อไว้ประมาณนึงเยอะเหมือนกันแต่ว่าพอนั่งดูแล้ว เอ๊ะ มันซื้อไว้ มัน ไม่ได้ประโยชน์อะไรครับ
อืม
เราเล่นเราก็ ชอบของเราอันเดียวแต่พอเจอก็ยังอยากได้อยู่นะต้องห้ามตัวเอง
อืม เอาเป็นของรักของเราเราเป็นนักดนตรีอะใช่ไหมคะ
ครับครับห้ามตัวเองเล่นไม่หมดอ่ะพี่เวลาหยิบมาเล่นเล่นไม่หมดเราไม่ได้เล่นตอนกลางคืนอันนี้ที่เก่ามาก
อืม
จะเอาไปเล่นก็เสีย
มีกีตาร์กี่ตัวทั้งหมด
หลายตัวหลายตัวครับเกือบเกือบ10มั้งจำไม่ได้
อืม
ให้เขาไปบ้างให้หลานบ้าง
ให้อีกแล้ว โอ้โหเป็นผู้ให้จริงๆแต่ก็ต้องมีตัวโปรดอะนะ
ครับครับผม
ที่ได้เล่นอยู่ทั่วๆไปทุกวันนี้ก็คือตัวโปรด
ครับตัวโปรดนี่ก็คือตอนเนี้ยคือผมทำกับพี่ต๋ำ
จ
จตุรนต์เอมส์บุตร
จตุรนต์เอมส์บุตร
คือ มาทำกันชุดอัลบั้มเลยที่มีคนทั้งคนนะครับ
อ๋อ
พี่ต๋ำ
คนทั้งคนยอมได้ไงเอ้ยนี่มันมาจากความในใจของคุณได้ป่ะใช่ป่ะคนทั้งคนยอมได้ไงใช่ไหมอะไรใช่ไหม
ผมก็เล่าให้ฟัง <laughs> ลืมได้ไงพี่
เออลืมได้ไงเออลืมได้ไงโอ้ดีเจ <laughs> ลืม
คือทำงานกับพี่ต๋ำตอนนั้นมีความสุขมากพี่ ผมก็ไปเลยเย้พี่ต๋ำเราจะทำอัลบั้ม อยู่กับพี่ต๋ำสองคนเอ๊ะแล้วจะไปทำกันที่ไหนพี่ต๋ำห้องอัดก็ไม่มีใครเหมือน ตอนนี้ทำเองแล้วไม่ยอมแล้ว ทำไงดี ห้องอาจจะไปติดต่อที่ไหนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็ทำไม่เป็น เอ๊ะทำไงดีว่าเป็นงูอ้าว ทำห้องอัดมันเลย ทำห้องอัดทำงานกับพี่ต๋ำสนุกมากพี่ต๋ำมาอยู่ที่บ้านผม
อ๋อ อ๋อคือตอนนี้ก็ถือว่ามีห้องอัดแล้วใช่ไหมอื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 ม
มีห้องอัดอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ทำงานอยู่กับพี่ต๋ำเลยก็ ผมก็ไปเล่นที่หนองคายก็ไปซื้อเหล้ามานี่เลย สักประมาณสัก 6-7 ลัง
ซื้อเหล้า
ไวน์2ลังเรา2ลังทุกอย่างเอามาให้หมดนะพี่ต๋ำเราจะทำกัน3
เมาอะ
เดือนนะ นะ ครึ่งเดือนแรกก็หมดเลยครับ มันมีความสุขดีพี่ผมทำงานผมชอบทำงานกับพี่ต๋ำแล้วมันสนุก คือตอนวันแม่ผมก็ทำกับข้าวให้แล้วก็จะเริ่มทำงานกันตอน2 ทุ่ม กินไปเย้นั่งทำงาน
สรุปแล้วกินและดื่มมากกว่าทำ
ก็สนุกคือมันหาจินตนาการเล่ากันบางทีนะพี่ไปทำงานกันน่ะ ผมพี่ต๋ำพี่เป๋าพี่กวางก็อยู่รวมพี่กวาง ก็มาช่วยกันนั่งทำงาน บางทีการทำงานก็คือการนั่งคุยกัน
อ๋อ
แล้วก็กดเทปอัดเอาไว้
อืม
หาคอนเซปต์คุยไร้สาระเล่นต่อ
อืม
โค้งแล้วเล่นกีตาร์เล่ากันไปให้มันทะลุกันไปเลย
อืมนี่คือโปรเจกต์ใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยป่ะฮะ
ครับครับเดี๋ยวผมก็อยากทำอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็เรามากดฟังว่ามันอาจจะมีดีๆอยู่ในนั้นก็ได้
อ๋อ
แล้วสนุกนะครับแล้วก็ทำงานกันมีความสุขทำงานถึงตี
อืม
4 ตี 5เย
ได้น้อนไหมฮะ
หนุกนะ นอนตอนกลางวัน พวกเวลาทำงานกลางคืนเนี่ยมันดีมันเงียบมันมีสมาธิ
อ๋อ
ทำงานกับพี่ต๋ำสนุกอัดกีตาร์ยังไม่มาเต้นเลยเต้นเต้นเต้นไปอัดกีตาร์ไปต้องการ
อ๋อ
feeling ที่มันมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แสดงว่างานชิ้นใหม่ๆหรือว่าโปรเจกต์ใหม่ๆนี่จะเป็นความมัน
ครับ
หรือว่าความสนุกหรือว่าเป็นดิสโก้ไปเลยหรือว่าเป็นอะไรฮะ
ก็ผมอยากทำเพลงมันก็ต้องให้มันให้มันให้หมดคือเวลาเราบันทึกเสียงลงไป
อืม
มันต้องเอาพลังออกมาบันทึกให้ได้เยอะๆคนจะได้ยินว่าโอ้โหแม่งเล่นมันถ้าเราเล่นมันไม่มัน
อืม
นะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมค่ะ แล้วเร็วๆนี้ไท ธนาวุฒิจะมีคอนเสิร์ตหรือมีอะไรที่คนที่เขาคิดถึงไท ธนาวุฒิจะได้เจอไหมคะ
เร็วๆนี้อาจจะได้เจอในทางโทรทัศน์นะครับว่าผม เขาทาบทามให้ไปเล่นละคร
อ๋อ ช่องอะไรอะ
ช่อง 5ครับ
เหรอคะเรื่อง
หัวใจพลอยโจร
เล่นเป็นหัวใจหรือเล่นเป็นพลอยหรือเล่นเป็นโจร
<laughs> คือ ผมเนี่ยพูดง่ายๆคือ
ของ Exact ฮะของ Exact
ผมไม่ได้คอนเอ็กแซกผมไม่ได้เล่นเป็นพระเอก
เคยผ่านทางการละครอะไรมายัง
ไม่เคยครับเมื่อก่อนเขาติดต่ออยากให้เล่นอยากได้อะไรแกมีไม่ได้ต้องดูบทอุ้ยไม่ใช่แต่ก่อนเขาต้องให้ผมโอ้โหโอ้โห
แต่ก่อนเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเจนี่เรคคอร์ด
ต้องนี่โอ้โห ไม่ได้อันนี้ไม่ใช่แฟตไม่พอไม่เอาบทไม่ถึงไม่เอา ส่งแชมป์ไปเล่นแทน นะครับ เดี๋ยวนี้เขาก็เลยผมได้ไปเล่น ก็เลยลองดูนะครับเขา
ถ่ายไปยังเนี่ย
ถ่ายไปแล้วครับ
เล่นกับใครคะ
เริ่มถ่าย เล่นกับมอส แล้วก็น้องพิมพ์ซาซ่าคุณเม
อ๋อ
แฟนคุณหนุ่มชื่อเมย์อะไรไม่รู้
เม
เมย์เฟื่องอารมณ์
เมพัทเออไม่ใช่เม
เมย์อะไร
เออเมเฟื่องอารมณ์นั่นแหละเออ
ใช่ไหมใช่ไหมครับก็เล่น ผมไม่ได้เล่นเป็นพระเอก
อืม
แต่พระเอกเล่นเป็นผม
อ๋อเหรอ
เออเท่กว่า
มอสอะเล่นเป็นตัวคุณเหรอ
ครับเพราะว่าผม
แล้วเป็นอะไรอ่ะ
เป็นแค่คนขับรถแท็กซี่แล้วก็ไปรับมรดกแล้วก็พระเอกหนีมา
อ๋อ
แล้วผมก็โดนรถชนอยู่โรงพยาบาลหลับ
อ๋อ
พระเอกเลยปลอมตัวเป็นผมไปแล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจเออมันดี
เป็นละคร comedy ตลกตลก
อ๋อ อ๋ออ่าอ่าอ่าค่ะก็ติดตามผลงานได้
สนุกสนานครับ ครับผม
ส่วนงานเพลงก็ อาจจะมีอะไรใหม่ๆเริ่มทำ
เดี๋ยว เริ่มทำตอนนี้เริ่มทำเก็บไปแล้วครับผม
3 เดือนจะอาจจะเป็น3 ปีเพราะว่าดื่มหมด <laughs>
<laughs>
แต่ว่า
คือเวลาทำงานในห้องอัดมันแป๊บเดียวนะพี่มันประมาณสัก3 เดือนแต่เวลาหาคอนเซ็ปต์
อ่า อ่า หาคอนเซปต์
หายาก
แต่มีเพลงหนึ่งของไท ธนาวุฒิที่พี่ชอบมากเลยเกี่ยวกับคิดถึงอ่ะ
อัลบั้มเก่ายังครับ
เออแล้วว่าเก่ามีอะไรคิดเกี่ยวกับคิดถึงอ่ะ
มีอ๋อ
คิดถึงของไท ธนาวุฒิแหละ
ใช่มันมีเพลง เออ
คิดถึง
ดึกแล้วจะนอนก็นอนไม่หลับ
เออ ก็นอนไม่หลับเออเพลงอะไรอ่ะ
เฝ้านับเร่งวันและเวลา
งั้น เว เออ
คิดถึงคนไกล
ถึงเธอ เอ
ชื่อเพลงคิดถึงนั่นแหละครับ
อ ได้ใช่ชอบมากเดี๋ยวร้องด้วยนะ
ครับผม ได้
อุ๊ย
ได้เดี๋ยวจัดให้ครับ
request เอง request เองอ่ะชอบทำกับข้าวใช่ไหม
ครับ
นี่เลยฝากไว้ให้นี่พี่ต๋ำอะจาตุรนต์เอ็มสมุทรพี่ต๋ำเอาโรซ่าไปกินกัน
อ่า <laughs>
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ